The Cooking คนในครัว
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมไวตามิ้ลค์แชมป์อร่อยทุกวัน ดีทุกวัน
โอเคทินบิสกิต บิสกิตแผ่นบาง กรอบ อร่อย
แต่เนี่ยโอเค แล้วคุณน่ะโอเคปะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็น invisible herb
<laughs> สมุนไพร
สมุนไพรที่มองไม่เห็น เฮ้ย เจ๋งนะ
ชอบใช่ไหม
จริงๆชอบคือ
หรอ
หมดสิทธิ์เขี่ยแน่นอนยังไงก็ต้องกินนะคะ
ลืมเป่าไปแล้ว
ตลอด
อร่อยมาก
ขอไข่ดาวแบบ
มาอีกแล้ว
เยิ้มๆเอาอีกแล้ว ไม่จบไง ก็กินแล้วไม่คิดถึงข้าวไง
ขอนู่นขอนี่ อืม
ทำไมอะเขาผิดตรงไหนอะ
อร่อยมาก อร่อยตกใจ
จริง คือ อ่ะ ไก่ผัดข่าอ่อน คือชื่อมัน ไม่โอเคนะตอนแรกสำหรับคนที่แบบข่าเลยเหรอ
อืม คนที่ไม่ค่อยทานพวกสมุนไพรไง
อ่ะไก่ผัดขิงนี่ยังคุ้นแต่คือถ้าเจอขิงแบบไม่อร่อย
อืม
ก็จบ
ต้องขิงอ่อนด้วย
ก็จบหรือว่าผัดน้ำมันท่วมแล้วก็ไก่หนังแล้วก็อะไรอย่างนี้มาก็ไม่โอเค
ค่ะ
เฮ้ย โอเคมากๆสละเวลาคั่วตัวสมุนไพรนั้นสักนิดนึงอาจจะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่แสดงว่าถ้าคั่วแล้วแห้งๆอ่ะมันจะอร่อยเพราะว่าเชื่อว่าคนที่ชอบก็มีข่าพอคั่วแห้งๆอร่อยนะ
ค่ะ อือฮึ อร่อยมาก
มันจะซ่าๆหน่อยอร่อยดีค่ะก็จริงๆแล้วที่รู้สึกว่ามันไม่ดีเพราะเราไปนึกถึงรสชาติตอนมันสดอ่ะ
อือฮึ ใช
ที่มันยัง่ไม่หอมมันยังไม่คั่วมันยังกินแล้วตกใจว่าอุ๊ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเคี้ยวอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าคั่วแล้วมันจะหอมแล้วรสชาติมันจะดีกว่าด้วยอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองอร่อยจริงๆสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือไม่ใช่ลูกเสือ
ซ่าเชียร์
ของยุวกาชาดค่ะ
ลูกลิง
ลูกลิงนี่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ หมดหน้าที่ของเราสำหรับวันนี้แต่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของน้องหงนะคะว่าจะมีอะไรดีๆมาฝากเรากันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับหงเช่นเคยนะคะ กับช่วงอาหารเด็ดค่ะ สัปดาห์นี้นะคะหงพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารเด็ดกันที่ริมทะเลระยอง กับร้านอาหารที่มีชื่อว่า ทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะโอ้โหรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังพยากรณ์อากาศอยู่ยังไงไม่รู้ แต่ว่านี่คือชื่อร้านเขาจริง ๆนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชิมอาหารพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะหงนั่งอยู่กับพี่จูนค่ะผู้จัดการร้านทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ สวัสดีค่ะพี่จูน
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่จูนคะอย่างแรกเลยขอพูดถึงชื่อร้านหน่อย <laughs> ว่ายาวขนาดนี้นี่คือใครเป็นคนตั้งคะ
อ๋อเจ้าของร้านเป็นคนตั้งครับเขาพอดีเขาชอบ
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับทะเลด้วยแล้วอีกอย่างเจ้าของร้านน่ะเป็นช่างถ่ายรูป
ค่ะ
อืมใช่เขาเลยแบบ
แล้วคือเขาฟังพยากรณ์อากาศบ่อยหรือเปล่าคะ
<laughs> เป็นเพราะอาจจะเพราะเป็นเพราะติดทะเลครับติดกับทะเลแล้วอย่างไม่อยากให้เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
<laughs> อื ม อืมไม่เหมือนแน่นอนค่ะของเราลองแล้วพูดถึงร้านนี้ทะเลมีคลื่นเนี่ยเอาสั้นๆเนาะทะเลมีคลื่นเปิดมานานหรือยังคะ
อืม <chuckles> ครับ ครับ ใช่ ก็ปีนี้เข้าปีที่4ครับ
โอ้ก็นานพอสมควร
ใช่เข้าปีที่4แล้ว
นี่คือมีความเชี่ยวชาญทางด้านอาหารอยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็เป็นแม่ครัวที่แบบ รู้จักกันมาเลยอะไรเงี้ยใช่ก็จะถูกคอกันก็มาเปิดร้านอาหาร
อ๋อ ค่ะพูดถึงลูกค้าสักนิดนึงว่าลูกค้าที่มาส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติคนในพื้นที่หรือว่าคนกรุงเทพคะ
อือฮึ ทุกแนวครับมาหมดเลยใช่ๆ
มาหมดเลย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่สักประมาณสัก70%
อืมก็คือรู้จักมาทานอาหารเย็นอ่ย่างนี้ใช่ไหมคะ
70% ใชๆ แล้วจะเข้ามาเป็น group เข้ามาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมาสังสรรค์เหมือนนั่งชิลๆต้องบอกเลยว่าอากาศดีมากๆชอบมากๆค่ะ
ใช่มาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ ลมเย็นครับลมเย็นสบาย
ใช่แล้วแล้วพูดถึงสไตล์การแต่งร้านต้องบอกเลยว่าเข้ามาแล้วดูโรแมนติก
ใช่เป็น Art and Restaurant ครับ
เออดู ตอนแรกเดินเข้ามาแล้วบอกด้วยว่าแบบอยากใส่ messy dress น่ะ
<chuckles>
<laughs> อยากเป็นแบบกระโปรงยาวๆพริ้วๆแล้วทัดดอกไม้อย่างนี้
ใช่ ใช่เดินสวนเข้ามาเลย <chuckles>
ค่ะอย่างนี้พูดถึงสไตล์การแต่งร้านหน่อยว่าเป็นสไตล์ไหนคะทำไมได้ออกแบบมาเป็นแบบนี้
เป็น art ครับเป็น art สไตล์
อื
art เพราะว่าเจ้าของอยากได้แบบ
ม
ที่ไม่เหมือนใครอีกอะแถวนี้ก็จะไม่ค่อยจะมีร้านอาหารพื้นบ้านทั่วไป
ค่ะ อ๋อ
ทั่วๆไปอะครับใช่
ค่ะก็เลยอยากให้แต่งดูสวยหน่อยดู modern ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เป็นสีขาวเพื่อที่จะโดดขึ้นมาจากกลางคืนใช่
เออเน้นสีขาวอา อ๋อก็คือเน้นสีขาวอยู่ริมทะเลอย่างงี้เอาสวยๆดูเป็นคุณหนูคุณหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ <chuckles> ดูไฮโซไฮโซ <chuckles>
เห็นร้านแล้วชอบมากๆใช่ค่ะ
ครับ
งั้นพูดถึงอาหารเลยแล้วกันว่าอาหารเด็ดที่มาที่นี่แล้วจะต้องสั่งอะไรคะพี่จูน
กุ้งราดซอสมะขามครับเป็นตัวนี้
โอ้โฮตอบได้เลยแสดงว่าอันนี้ต้องอร่อยมาก
เป็นซอส <laughs> ใช่ๆเป็นซอสสูตรพิเศษของเราครับใช่
อืมงั้นเดี๋ยวหงขอชิมเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
กุ้งราดซอสมะขามเคยได้ยินนะคะเคยได้ยินแต่ว่าคือซอสมะขามแต่ละที่เนี่ยก็จะเป็นแบบสูตรของเขาเองใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่จะเป็นสูตรเฉพาะครับของแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
อ้อ นี่
ของเราจะสูตรเฉพาะออกเปรี้ยวๆหวานๆใช่
อา ก็คือเราต้องทำซอสสูตรพิเศษอันนี้คือต้องเอากุ้งไปทอดก่อนเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับใช่ไปทอดแล้วมาคลุกกับซอสมะขาม
อืม อืม เปรี้ยวๆหวานๆจริงด้วย
ใช่ๆออกเปรี้ยวๆหวาน
แล้วคือกุ้งเนื้อแน่นมากสด
ๆสดครับสดที่นี่สดใหม่ทุกวัน
อืมติดทะเลด้วยไงใช่ไหมคะ
สั่งใช่สั่งวันต่อวันแล้วมันเรามีสะพานปลาใกล้ๆไง
อืม
ใช่
คือไปเลือกของได้เลยของสดแน่นอน
ใช่ สดแน่นอนครับทุกวัน
รวมถึงได้ความหอมของหอมเจียวด้วย
ใช่
หอมมากเมนูต่อไปเป็นอะไรคะพี่ตูน
ครับเป็นกะพงสองใจครับ
กระพงสองใจคืออะไรคะ
คือทำ2อย่าง
อ๋อ
เราสามารถ mix คือเป็นผัด
คือเป็นปลาตัวเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นปลาตัวเดียวแต่ทำผัด2อย่าง
อ่ามีอะไรบ้างเอ่ย
อ่า มีผัดเปรี้ยวหวานครับด้านนู้นและส่วนนี้เป็นผัดพริกไทยดำ
ค่ะ อ๋อ
ก็ได้กินแบบ 2รสชาติ
สองรสชาติในแบบจานเดียวเลยใช่ไหมคะ
อาใช่ ใช่เขาเรียก save cost save cost ให้ลูกค้า
น่าทาน มาก save cost <laughs> คือหนึ่งตัวได้กินสองรสชาติ
<laughs> ใช่ๆ
บางทีจะต้องแบบว่าสั่งจานเดียวได้กินพริกไทยดำอย่างเดียวอื่
ใช อันนี้ก็ได้กิน2อย่างเลย
ม
รสชาติออกเปรี้ยวหวานครับรสชาติเปรี้ยวหวาน
รสค่อนข้างจัดนิดนึงแบบว่าเปรี้ยวหวานคือถึงเนื้อเลยถึง
ใช่ ใช่เข้าเนื้อซึมเข้าเนื้อครับ
รสชาติเลยใช่ค่ะต้องเป็นซอสสูตรพิเศษของที่นี่
ใช่แล้ว
อย่างเดียวนี่อันนี้พริกไทยดำ
ที่นี่อย่างเดียวทะเลมีคลื่นอย่างเดียว
ต้องทะเลมีคลื่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้พริกไทยดำ
ใช่
ปลากระพงที่นี่ก็คือ
สดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันแน่นอนคือเนื้อแน่นมากเลยเราต้องบอกเลยนะคะว่าทอดออกมาก็กรอบ
ใช่ครับ ใช่
ไง
พอดี ไม่สุกเกินไปไม่แข็งเกินไปกำลังดี
อืม อันนี้ก็จะเป็นสองรสชาติเลย
ใช่
ต้องบอกเลยว่าคือปลาสดกรอบแล้วก็อันนี้คือหอมพริกไทยดำมากๆอืมแล้วเมนูนี้ล่ะคะ
อืม เป็นปูนิ่ม
ปูนิ่มของโปรดเลยค่ะ
ผัดพริกไทยดำเหมือนกันใช่ <laughs> อันนี้กินง่ายครับทานง่าย
<laughs> อืมเดี๋ยวชิมเลยแล้วกันนะคะจานนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่จูน
ได้ครับ ตัวช่วงนี้ปูนิ่มหาทานยากครับช่วงนี้เพิ่งจะมีช่วงเนี้ย
อืม ค่ะ
จะมีเป็นช่วงๆครับ
อืม
จะไม่ค่อยมีพอมีก็จะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดเลย
อืม
เป็น Best Seller ของร้าน <chuckles>
อันนี้รับรองคนสั่งเยอะแน่เลย
ใช่เยอะครับ
รสชาติแบบว่า หอมพริกไทยดำด้วย
ใช่ครับ
เหมาะกินกับข้าวใช่ไหมคะข้าวสวยร้อนๆอย่างเงี้ย
ใช่ ร้อนอืมใช่
แล้วก็หอมพริกไทยด้วยแล้วก็ใครที่ชอบปูนิ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
นี่เมนูนี้ดูยิ่งใหญ่มากอันนี้คืออะไรคะ
<chuckles> ต้มยำกุ้งครับแต่ใส่มะพร้าวอ่อน เป็นสูตรของเราเอง
อ๋อ อันนี้คือเป็นน้ำข้นใช่ไหมคะ
ครับเป็นน้ำข้นครับ
ต้มยำกุ้งมีปลาด้วย
ใช่ ก็จะมีปลามีอะไรครับ
อ๋อ
ใช่
นี่
จะมีมะพร้าวอ่อนใส่เข้าไป
อ๋องั้นชิมกับมะพร้าวอ่อนดีกว่าค่ะ
<chuckles>
ต้องชิมรสชาติของต้มยำใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับ ระวังร้อน
อืม
อือฮึ
หอมมะพร้าวมากๆเลย
<chuckles> ใช่เขาใส่มะพร้าวอ่อนเพื่อที่ดึงความแตกต่างของแบบกินต้มยำกุ้งเดิมๆอะครับมันก็จะหอมมะพร้าวขึ้น
อืม อันนี้คือแบบไม่ได้มันมากแต่ว่าได้ความมันจากเนื้อมะพร้าวเลย่อืม
ใชๆไม่ได้มันจากน้ำมันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกหอมคือมีความเปรี้ยวเผ็ดพอดี
ใช่ ใช่ไม่รสจัดคือชาวต่างชาติก็สามารถทานได้เพราะที่ก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน
อื ม คือชาวต่างชาติทำเผื่อรสชาติชาวต่างชาติด้วย
ใช่ครับถ้าเกิดเราสั่งรสจัดเราก็สามารถทำให้ได้อยู่แล้วอา
อืมค่ะโอ้โหอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างจริงๆแล้วก็ของทะเลสดด้วย
ครับผม ครับสดใหม่ทุกวัน
แน่นอนว่าอยู่ริมทะเลใช่ไหมคะกับร้านทะเลมีคลื่นพี่จูนคะถ้าลูกค้าอยากมาเที่ยวจังหวัดระยองอย่างเงี้ยอยากจะมาที่ร้านมาได้ยังไงบ้างคะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใช่ครับ อยู่หาดแสงจันทร์ครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามาถนนสายเส้น36นะครับก็เข้ามาประมาณ11กิโลเมตร
อืม
ครับตรงเข้ามาจะเจอนางยักษ์จะเห็นนางยักษ์อยู่เราก็เลี้ยวซ้ายมา
ค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเลยแล้วอยู่ซ้ายมือใช่ไหมคะ
900เมตรถึงใช่ครับ
ร้านขาวๆต้องบอกเลยว่าเด่นเด่นสง่ามากๆใช่คือร้านสวยมากค่ะต้องบอกเลยอยู่ซ้ายมือ
ขาวๆเด่นโดดเด่น โดดเด่นที่สุดในหาดครับ ขาวใช่ ใช่
ค่ะแล้วถ้าลูกค้ามาไม่ถูกมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมคะ
ครับ มีครับ085ครับ1119705ครับ
ค่ะใครที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะมีเว็บไซต์ไหมเอ่ย
มีครับทะเลมีคลื่นครับเฟซบุ๊กครับเป็นเฟซบุ๊ก
Facebook
ใช่ ใช่
facebook.com/ ทะเลมีคลื่นสามารถเข้าไปดูได้เมนูอาหารหรือว่าจะไปดูข้อมูลอะไรก็ได้เยอะแยะเลย
ครับผม ได้ครับ ได้ใช่เรามีเมนูออนไลน์อยู่ด้วย
มีเมนูออนไลน์ด้วยเข้าไปดูได้เลย
ครับใช่ ได้เลยครับ
สั่งอาหารออนไลน์ได้ไหมคะ
ได้ <laughs> อืม
<laughs> ค่ะยังไงใครที่สนใจลองเข้าไปดูนะคะหรือว่าโทรมาเบอร์ที่พี่จูนบอกเมื่อสักครู่ก็ได้ค่ะแล้วยังไงวันนี้นะคะหงต้องขอขอบคุณพี่จูนมากๆเลยที่มาพูดคุยแล้วก็
ครับ
ทำอาหารอร่อยๆให้ทานสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับร้านอาหารร้านนี้ใช้ได้ไหมคะหงต้องบอกเลยนะคะ ว่านอกจากบรรยากาศจะดีแล้ว อาหารยังอร่อยด้วย ใครที่มาจังหวัดระยองนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทานร้านนี้นะคะ กับร้านทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางแหมชื่อจำง่ายจริงๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของหงและช่วงอาหารเด็ดแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรากำลัง พินิจพิจารณารสชาติของสมุนไพรแต่ละชนิดกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมว่าที่เคี้ยวเข้าไปเนี่ยกระเทียมว่าต้องเป็นกระเทียมแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้ว่าแบบเรากำลังวิเคราะห์อยู่เราทำแทนคุณผู้ชมอยู่ไม่ได้ว่าเห็นแกกิน
ค่ะ อร่อยจริง
ไม่เลย
ๆไม่เลยค่ะ
จริงๆสบาน
<chuckles>
ทำไมเพิ่ง
ลาเลยไหม
ลาเลยดีกว่าเราจะได้รีบๆโอเควันนี้นะคะขอบคุณน้องหงด้วยแล้วก็ขอบคุณ
<chuckles>
DKBB สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราสองคนได้มาทำอาหารแบบสมุนไพรแบบว่าสุขภาพกันพรุ่งนี้สุดท้ายวันศุกร์เราจะรวบตึงรวมสมุนไพรทุกอย่างไม่น่ากลัวอย่างที่คิดพี่ไก่มีวิธีทำให้มันโอเคขึ้นมาได้จะเป็นอะไรนั้นพรุ่งนี้ต้องมาติดตามกันนะคะใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Cooking คนในครัวกับทรายและพี่ไก่ที่นี่เวลาเดิมวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Cooking คนในครัว